สวัสดีครับเพื่อนๆชาว วอมแบท เรียกทรัพย์ทุกคนครับ ใครเคยได้ยินนะฮะชื่อ VWAP แต่ไม่รู้จะใช้ทำกำไรยังไง หรือเคยใช้แล้วแต่ก็ยังขาดทุนอยู่ วันนี้ผมมีเคล็ดลับการเทรดง่ายๆที่ผสมผสานพลังของ VWAP แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย เข้าด้วยกันครับ ระบบนี้นะฮะไม่โลกสวยไม่มโนนะครับ เพราะมีผลทดสอบจริงย้อนหลังถึง หนึ่ง ปีนะครับทำกำไรไปได้มากกว่านะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ บนตลาด Forex ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมีผลการ backtest ให้ดูท้ายคลิปครับผม แต่ก่อนจะไปดูนะครับ
ผมอยากจะแนะนำนะครับโบรกเกอร์ที่ผมใช้อยู่แล้วก็มีค่า spread ต่ำที่สุดในตลาดที่ผมรู้จักเลย นั่นก็คือ ไอ ยู เอ็กซ์ ครับผม จุดเด่นหลักๆของ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับที่อยากบอกต่อเลยก็คือมีใบอนุญาตนะครับระดับสูงครบทั้ง เอ เอส ไอ ซี เอฟ เอส ซี เอ และ เอฟ เอส ซี ครับ ค่า spread ทองคำเนี่ยต่ำสุดๆครับแค่ เก้า จุดเท่านั้นเอง
ไม่มีค่า swap
ถือออเดอร์ข้ามคืนได้อย่างสบายๆ และที่สำคัญครับมี support เป็นคนไทยคอยช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ เรามาดูนะครับในส่วนของการเพิ่ม Indicator นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับเปิดเข้ามาที่โปรแกรม Trading View นะครับ เราจะใช้ Indicator แค่ สอง ตัวหลักๆ เท่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดมาที่กราฟนะครับ วันนี้เราใช้เป็นกราฟนะครับ ยู เอส ดอลลาร์เทียบกับเงินเยนญี่ปุ่นนะครับ ใช้ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กดไปที่ Indicator ครับ แล้วเพิ่ม Indicator พระเอกของเราในวันนี้นั่นก็คือ VWAP ครับผม อ่า นี่ฮะ กดไปนะครับ ก็คือราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของปริมาณนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด สาม เส้นนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าครับผม โดยเราจะเอาเส้น upper band แล้วก็ lower band ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะฮะ ตัว VWAP ของเราเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ ใช้เส้นหนาขึ้นนะฮะ เพื่อดูได้ง่ายขึ้นนะครับ และ indicator ตัวที่สองของเรานะครับ เราจะใช้เป็นนะฮะ อี เอ็ม เอ ครับ Moving Average Exponential นะครับ กดออกมานะครับ รอสักครู่นะฮะ เส้น อี เอ็ม เอ ของเราโผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ ให้ไปที่การตั้งค่าของ อี เอ็ม เอ ครับ เปลี่ยนค่า อี เอ็ม เอ นะครับ จากค่าเริ่มต้นที่ เก้า นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาของเส้นขึ้นนะฮะ เพื่อดูได้อย่างชัดเจนนะครับ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับเปิด Indicator ขึ้นมาทั้งสองตัวนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูที่ตัว VWAP ของเรานะครับ เราจะปรับนะครับช่วงเวลาที่ตรึงไว้นะครับ เราจะปรับจาก Section นะฮะให้เป็นเดือนนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะฮะหรือสิ่งที่เราจะใช้ในการเข้าเทรดในครั้งนี้นะฮะก็คือการมองหา price action นะครับรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า outside นะฮะ outside bar นะครับ outside bar คืออะไรนะครับคือแท่งเทียนแท่งใหญ่นะฮะแท่งที่สองนะฮะที่กลืนกินแท่งเทียนแท่งเล็กก่อนนะก็คือแท่งที่หนึ่งนะครับทั้ง high แล้วก็ low นะครับถ้าแท่งใหญ่แท่งที่สองเนี่ยเป็นสีเขียวเรียกว่า bullish outside bar นะครับอ่าก็เป็นสัญญาณในขาขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นแท่งเทียนแท่งที่สองเป็นสีแดงเรียกว่า bearish outside bar นะครับก็จะเป็นสัญญาณในขาลงนะครับอ่าโอเคนะครับทีนี้นะฮะเราก็ได้เครื่องมือครบแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราจะไปดู สี่ ขั้นตอนของการเข้าเทรดที่ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ เรามาดู setup ในการเข้าเทรดในขา buy กันครับ โดยนะครับ setup ในการเทรดในขา buy นะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับอยู่ สี่ เงื่อนไขหลักๆด้วยกันนะครับ โดยเงื่อนไขแรกนะครับให้ไปเช็คที่เทรนด์ครับ ราคานะฮะแท่งเทียนเนี่ยต้องมีราคาที่อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็คืออยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินของเรานี่แหละครับ แล้วนะฮะขั้นที่สองนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยรอจังหวะ pullback นะครับ รอให้แท่งเทียนของเราเนี่ย pullback เข้ามาแตะนะฮะที่แนวเส้น วี แวป ของเรานะครับ เช่นดังนี้ครับนี่นะฮะเราก็จะรอให้แท่งเทียนของเราเนี่ยลงมา pullback ลงมาแตะที่เส้นแนว วี แวป ของเรานะครับ เช่นนี้ครับ ตอนนี้แท่งเทียนนะฮะลงมาแตะที่แนวเส้น วี แวป ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็คือจะเป็นแนวสำคัญที่เราจะรอเข้าออเดอร์กันครับ ขั้นที่สามนะฮะเราจะรอให้เกิด bullish outside bar เกิดขึ้นบน วี แวป นะครับ ต้องรอให้เกิดแท่งเทียน bullish outside bar นะครับ ก็คือแท่งสีเขียวขนาดใหญ่กลืนกินแท่งแดงขนาดเล็กนะฮะโดยที่แท่งเทียนนั้นเนี่ยต้องเกิดขึ้นบนหรือคาบเกี่ยวนะครับกับเส้น วี แวป เท่านั้นนะครับอ่าเราก็จะรอนะครับอ่ารอแท่งสีเขียวที่เป็นแท่งกลืนกินนะครับนี่ฮะตอนนี้เกิดแท่งเป็น outside bar เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นแท่งเทียนกลืนกินนะครับอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ทีนี้ขั้นที่สี่ครับเวลาเราเข้าออเดอร์เนี่ยเราจะตั้งเป็น pending order นะครับก็คือเราจะตั้ง buy stop ครับตอนนี้แท่งเทียนปิดที่ตรงนี้นะฮะเวลาเราตั้ง order buy เราจะตั้งที่ high นะฮะ high ของแท่งที่เป็น outside bar นะฮะเราก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ low ของแท่ง outside bar นะครับนี่ครับเราก็จะตั้ง order เป็น pending order นะฮะที่ high ของแท่ง outside bar เช่นนี้นะฮะเราก็ตั้ง take profit ไว้ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ถ้าราคามันวิ่งต่อแล้วก็มา trigger ตรงนี้นะฮะ ออเดอร์ของเราก็จะทำการเปิด แต่ถ้าราคาไม่วิ่งขึ้นมาแตะที่ตรงนี้นะฮะ เราก็จะ cancel ออเดอร์นี้ไป แล้วก็หาจังหวะต่อไปนะครับอ่ะ มาดูนะครับ ออเดอร์นี้นะฮะ นี่ฮะ แท่งเทียนตอนนี้ก็ไปแตะที่เรียบร้อยแสดงว่าออเดอร์เราทำการเปิดแล้วนะฮะ เราก็จะรอนะครับ นี่ฮะ รอให้ออเดอร์ run ไปเรื่อยๆ เช่นนี้ครับผม นี่ฮะ มัน trigger ที่แท่งที่สองเลยนะฮะ เราก็ พุ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะฮะ เราก็รอครับผม รอให้กราฟนี้ทำกำไรนะครับ นี่ฮะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เทรดนี้นะฮะ ก็ทำกำไรไปนะครับ ต่อมาครับเพื่อนๆ เราจะมาดูนะฮะออเดอร์ในฝั่งขา sell กันครับ ก็จะทำตรงข้ามกันเลยครับ ขั้นแรกครับให้ ทำการเช็คนะฮะ เช็ค ราคานะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะฮะ เราก็จะทำการ นะฮะเฝ้าดูและเฝ้ารอออเดอร์ในขา sell เท่านั้นนะครับ เราก็จะรอครับผมนะฮะ ตอนนี้ราคาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปที่เรียบร้อย เราก็จะรอ pullback นะครับ แตะไปที่ วี แวป ของเรานะครับ นี่ฮะ เราก็จะรอจังหวะ pullback ขึ้นไปแล้วนะฮะ อ่า แตะ วี แวป เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะรอให้เกิดนะครับ แท่งเทียนที่เราเรียกว่า bearish outside bar นะครับ นี่นะฮะ เราก็จะรอให้เกิด bearish outside bar เกิดขึ้น โอเคครับ ตอนนี้เกิด bearish outside bar เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราก็ตั้ง เป็น pending order นะฮะ ก็คือ sell stop นะครับ ไว้ที่ low นะฮะ ตั้ง stop loss ไว้ที่ high ของแท่ง outside bar นะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไปให้ดูชัดๆนะฮะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เราตั้ง take profit ให้อยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้นะฮะ เราก็จะปล่อยนะฮะ ให้ราคาเนี่ย วิ่งวิ่งมา trigger นะครับ ที่ ตัว pending ที่เราตั้งไว้นะฮะ พอออเดอร์เปิดมันราคาก็ปล่อยให้ไหลไปนะครับ แต่ถ้าราคามันเด้งกลับเข้าไปข้างบนนะครับ ก็ให้ cancel order นี้แล้วก็รอคอย order ต่อไป นะครับผม เช่นนี้ครับ เราก็ปล่อยให้กราฟ run ครับ กราฟก็ run ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะ ทำกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต ตรงนี้นะฮะทำกำไรได้ที่แท่งเทียนแท่ง นี้นะฮะ แล้วก็เฝ้ารอโอกาสต่อไปครับนี่ฮะก็เกิดโอกาสต่อไปขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเกิดเป็น outside bar ขึ้นมานะครับ ที่ตรงนี้ ก็ทำการเปิดออเดอร์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับจากการทดสอบ backtest นะครับในกราฟ ยู เอส ดอลลาร์เทียบกับเงินเยนญี่ปุ่นนะฮะใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผลปรากฏว่านะครับเราสามารถทำกำไรไปได้ถึงนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในระยะเวลานะฮะตั้งแต่เดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราออกสถานะทั้งหมดนะครับ แปดสิบสี่ สถานะนะครับแล้วก็มีอัตรา win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนนะฮะทำได้ค่อนข้างดีนะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปดหก เท่านะครับก็นะฮะสำหรับเทคนิคนี้นะครับหรือ setup นี้เนี่ย สามารถทำกำไรแล้วก็มี win rate ที่ค่อนข้างน่าพอใจนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากนำลองไปใช้เนี่ยสามารถนำสิ่งที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะฮะนำไปใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครท่านใดนะครับที่ทดสอบแล้วนะฮะได้ผลเป็นยังไงบ้างก็ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
สรุปนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะฮะระบบเทรดนะฮะ วี แวป บวก อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็บวก outside bar ง่ายๆก็มี สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นแรกก็คือนะฮะหนึ่งดูเทรนด้วย อี เอ็ม เอ สองร้อย นะฮะ ถ้าอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ให้ buy อยู่ใต้ให้ sell นะครับ สอง รอราคาย่อหรือดีดมาแตะ วี แวป นะครับ เข้าโซนสำคัญนี่แหละนะครับ สาม รอการเกิด outside bar นะครับไม่ว่าจะเป็น bullish นะฮะ outside bar หรือว่าเป็น bearish outside bar บน วี แวป ของเรานะครับ ตั้ง pending order ครับ เป็นทั้ง buy และ sell stop นะฮะ แล้วก็รอแท่งถัดไปไป trigger นะฮะ เท่านั้นนะฮะ ถ้าไม่ trigger ก็ให้ยกเลิกออเดอร์นั้นไปนะครับ ระบบนี้นะฮะอาจจะมีกฎยิบย่อยเรื่องการ trigger แต่ทุกขั้นตอนสำคัญมากนะครับ ทำตามเป๊ะๆจะช่วยกรองสัญญาณแล้วก็เพิ่มโอกาสชนะได้เยอะเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับเพื่อนๆจะเข้าใจและได้ประโยชน์จากระบบเทรดสุดยอดนี้กันไปนะครับ ลองไปทดสอบ backtest กับคู่เงินหรือ Time Frame ที่เพื่อนๆถนัดดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าได้ผลดียังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปสอนเทรดเทคนิคเทรดที่เข้าใจง่ายกระชับและมีผลทดสอบจริงแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องวองแบทเรียกทรัพย์ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ช่องวอมแบทของเรานะครับมีกลุ่มสอนเทรดฟรีครับสัปดาห์ละ สอง ครั้งนะฮะพร้อมในกลุ่มเนี่ยมีการวิเคราะห์กราฟให้รายวันนะฮะแล้วก็มีสัญญาณหรือใบหวยนะฮะให้ทุกๆวันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถแอดเข้ามาในกลุ่มได้ทันทีจาก คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ